หนุ่มไทย U21 คืนฟอร์ม ทุบโมร็อกโก 3-0 เซต สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ วันนี้ช่างยอดก็จะพามาติดตามผลการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนชายอายุต่ำกว่า 21 ปี ชิงแชมป์โลก 2021 นะครับ ในรอบจัดอันดับ 9-16 นะครับ ในวันจันทร์ที่ 27 กันยายน 2564 กลุ่ม G นะครับ ทีมชาติไทยพบกับโมร็อกโกนะครับ ในการแข่งขันนะครับ ในเซตแรก หนุ่มไทยทำผลงานทั้งเกมรุกและเกมรับได้ดีกว่านะครับ ชนะไปก่อน 25-12 พอมาถึงเซตที่ 2 นะครับ ก็ยังเป็นหนุ่มไทยอีกเช่นเคยนะครับ ที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับ ตั้งแต่ต้นเกมจนถึงท้ายเกมนะครับ ชนะไปด้วยคะแนน 25-15 นำไป 2-0 เซตนะครับ พอมาถึงเซตสุดท้ายนะครับโมร็อกโกฮึดสู้นะครับ คะแนนคู่คี่สูสีกันมานะครับ ในช่วงต้นเกม แต่ว่าผลสุดท้ายนะครับ ก็เป็นหนุ่มไทยเช่นเคย ที่ผนึกกำลังสู้ทั้งเกมรุกเกมรับนะครับทำได้อย่างแม่นยำกว่า แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่า ชนะไปด้วยคะแนน 25-22 นะครับ สรุปผลการแข่งขันนะครับ ทีมชาติไทยชนะโมร็อกโก 3-0 เซตด้วยคะแนน 25-12 25-15 และ 25-22 นะครับ ในรอบจัดอันดับ 9-16 ในกลุ่ม G นะครับ ทีมชาติไทยก็จะพบกับทีมชาติอียิปต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันที่ 29 กันยายน 2564 นะครับ ก็คือคืนวันที่ 28 กันยายนนะครับ เวลาเที่ยงคืนนะครับ 24 นาฬิกาสามารถเชียร์กันได้นะครับ ก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้หนุ่มไทยเล่นเข้าขากันดีนะครับ แล้วก็ไม่กดดันนะครับ ไม่กดดันในการเล่นครั้งนี้ ก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะครับว่าทีมชาติไทยของเราจะจบอันดับที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ในการรอบจัดอันดับ 9-16 นะครับ รอเชียร์พวกเขาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ